ช่วงนี้มาแล้วเรื่องของการส่งเสริมศักยภาพของน้องๆเยาวชนแล้วก็นักเรียนโดยเฉพาะด้านดนตรีกันบ้างค่ะ โดยทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาจัดอบรมเชิงปฏิบัติการทรัมเป็ตแก่เยาวชน เพื่อจะยกระดับการศึกษาด้านดนตรีของจังหวัดสงขลาค่ะ ที่โรงแรมลากูน่าแกรนด์โฮเทลแอนด์สปาสงขลานายณัฐพัฒน์ทองเฉิดบำรุง เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะ เปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการด้านดนตรีสำหรับวงเยาวชนในจังหวัดสงขลา Southern Siam Trumpet Festival 2024 ซึ่งเขาจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 กันยายนค่ะ มีคณะครูอาจารย์นักเรียนแล้วก็นักศึกษาเข้าร่วมในครั้งนี้ด้วย
ภายในงานมีการจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปตลอดทั้ง3วันนะครับทาง Trumpet Masterclass และก็
ค่ะ
Trumpet Seminar กันการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียนและก็มหาวิทยาลัยเพื่อแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านดนตรีรวมกันและก็เทคนิคการปรับวงทรัมเป็ตนะครับโดยมีเป้าหมายเพื่อที่จะสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางด้านดนตรีระหว่างสถานศึกษาทางระดับมัธยมศึกษาอุดมศึกษาวงการดนตรีอาชีพนักวิชาการดนตรีและการนักดนตรีในกลุ่มประชาคมอาเซียนครับอีกทางยังเป็นการส่งเสริมและก็ยกระดับการศึกษาด้านดนตรีของจังหวัดสงขลาบ้านเรากันครับ
สำหรับโครงการดังกล่าวนะคะก็เป็นความร่วมมือขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะเข้าร่วมกับคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเพื่อให้นักเรียนนักศึกษาแล้วก็พี่น้องประชาชนทั่วไปได้มีความรู้แล้วก็ความเข้าใจในภูมิปัญญาผ่านการสร้างสรรค์ด้านดนตรีโดยมีวิทยากรทั้งในประเทศและก็ระดับภาคใต้ซึ่งถือว่าเป็น <coughs> ความตั้งใจนะคะในการร่วมกันพัฒนาวิชาการแล้วก็วิชาชีพด้านดนตรีให้กับโรงเรียนมัธยมศึกษาในเขตพื้นที่จังหวัดสงขลาเพื่อประโยชน์ต่อสถาบันการศึกษาแล้วก็นักเรียนอย่างแท้จริงนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะครับเรื่องของดนตรีนี่ก็เป็นหนึ่งในศาสตร์ด้านศิลปะนะครับซึ่งเมืองสงขลาบ้านเรานี่ก็เป็นเมืองแห่งวัฒนธรรมอยู่แล้วก็มีเรื่องของการยกระดับเรื่องของดนตรีนี่ในกลุ่มเยาวชนในกลุ่มนักเรียนเพื่อจะได้สืบสานเรื่องนี้ต่อไปกัน
ใช่ ถูก เพื่อบางคนอาจจะรู้ตัวตัวเองเนี่ยชื่นชอบในด้านดนตรีโดยเฉพาะทรัมเป็ต
อืม อืม
ก็ถ้าเกิดมีวิทยากรที่เขามีความรู้ความสามารถแล้วก็ได้รับการส่งเสริมจากทางมหาวิทยาลัยแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่เนี่ยก็จะทำให้วงดนตรีระดับเยาวชนเนี่ยจะสามารถต่อยอด
อืม
สู่วงระดับประเทศหรือว่านานาชาติต่อไปในอนาคตได้ด้วยนะคะ
มันแหละนะมันบ่เราต้องคนกระจอบการเล่นดนตรี
ชอบอะไรคะ ชอบร้องเพลง
<laughs> ชอบร้องเพลง
ชอบเป็นนักร้องนำ
เป็นไม่สร้างนี่ <laughs> นำเพลงไปเลย
เพลงไม่ถึงว่าเพลงอะนำไปก่อนถึงก็เล่าว่าลองนำไปอีกลาวดนตรีตามหลังเป็นนักร้องนำ
อ๋อคน ตามอีกที โอเคนักร้องนำนะ